นักเรียนทั้งหมดตรง นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีครับนั่งลง
ขอบคุณครับคุณครู
ปรบมือหนึ่งครั้ง หนึ่งครั้งหนึ่งครั้ง หนึ่งครั้ง สองครั้ง สองครั้ง ห้าครั้ง เกือบไม่ได้เรื่องแล้ว ใช่ไหม นะครับเดี๋ยวนี้เดี๋ยวมีอะไรให้ดูก่อนนะฮะเดี๋ยวครูจะถาม ว่าที่เราดูเกี่ยวกับอะไรเนาะ มีเพลงให้ฟังวันนี้ เพลงอะไรเนี่ย
สะไร
ธีรพัฒน์หรือเปล่าเนี่ย
งออีนอเงินมีอำนาจเหลือเกินเงินเอ่ยเงินตรา มีเงินใช้แสนสบายอุราเกิดมาปรารถนากันแต่เงิน อยู่กระท่อมหรือตึกงามในประเทศที่สยามหรือว่าที่ลาวลาวพม่า เป็นข้าหลวงหรือปวงประชาหนุ่มหรือแก่ชราต่างไปหากันแต่เงิน หมู่ลิเกร่อนเรแสดงเป็นกายกรรมพาดแผลงหรือว่าแสดงรำมวย เป็นทหารหรือเป็นตำรวจเป็นหมอบีบหมอนวดนักดื่มนักสวดยังต้องการเงิน สะไรงออีนอเงินมีอำนาจเหลือเกินเงินเอ่ยเงินตรา มีเงินใช้แสนสบายอุราเกิดมาปรารถนากันแต่เงิน เป็นนักมวยแม้เต้นกาเป็นนัก
เมื่อสักครู่นี้เราฟังเพลงแล้วเพลงก็พูดถึงเรื่องอะไร
เงิน
เงินรู้จักเงินไหม เคยใช้ไหม ดังนั้นวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอะไรนี่ เงิน เงินคือพระเจ้าไหม ไหนใครอยากมีเงิน ไหนใครไม่อยากมีเงิน แสดงว่าเงินก็ถือว่าเป็นปัจจัยที่มีความอะไรเนี่ย สำคัญมากไหมก็มากอยู่ถ้าไม่มีเงินก็อยู่ไม่ได้ ใช่ไหมครับดังนั้นเงินคืออะไรรู้ไหมรู้ยังรู้หรือยัง รู้ยัง เงินคืออะไร ปัจจัยอ้าวปัจจัยสี่มีเงินเหรอ เงินคืออะไรรู้ยัง ยังดังนั้นวันนี้เราจะไปพูดถึงเรื่องของเงิน นะครับในวิชาเศรษฐศาสตร์ของเราเนาะไปดูที่เงินคืออะไร เพราะว่าเงินทองคือของมีค่าใช่ไหมฮะ นี่ไปดูความหมายของเงินเงินคืออะไรไหนลองอ่านพร้อมกันซิเงินคืออะไร
เงินคือสิ่งที่สังคมยอมรับ เป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนและชำระหนี้ได้
นั้นเงินคือ เป็นสื่อกลางใช่ไหม ที่สังคมเรายอมรับถ้าเธอเอาใบไม้มาเธอเอาใบไม้มาถ้าสังคมยอมรับว่า สามารถ ใบไม้ตรงนี้มีค่าได้แลกกันได้และใบไม้เป็นเงินได้ไหม ได้ นะ เนาะถ้าสังคมยอมรับ ใช่ไหมครับมันก็จะสามารถ ใช้เป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนได้ใช่ไหมฮะใช้ชำระหนี้ได้ใช้ซื้อของได้ ไหมพวกเรามีเงินไหม ไหนลองล้วงออกมาซิมีเงินไหม มีแบงค์ไหมหรือมีเหรียญ แบงค์อะไรส่วนใหญ่เรามีแบงค์อะไรเนี่ยแบงค์20ไหนใครมีเหรียญด้วย มีเหรียญก็ออกมาออกมาออกมาเลย ไม่มี มีไหมเนนไม่มีมีไหมเธอมี5 บาท นั้นเงินถือว่าเป็นปัจจัยที่มีความสำคัญเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนสินค้าในการซื้อขายใช่ไหมชำระหนี้สินได้พวกเราจึงมี เงินสำหรับใช้นั้นนักเรียนเอาเงินมาทำอะไรนี่ ซื้อของถ้าเราไปเอาของเขาฟรีๆเขาให้ไหมไม่แสดงว่าเขายอมรับนะว่าจะต้องแลกเปลี่ยนกันก็ต้องใช้อะไรใช้เงินแต่ถ้ามีของแลกกันได้ ถ้าสังคมยอมรับก็คือได้เหมือนกันใช่ไหมนั้นเงินก็ถือว่าเป็นปัจจัยที่มีความสำคัญทีนี้ แล้วนักเรียนรู้ไหมว่าเงินมีกี่ประเภท รู้ไหมรู้ชนิดของเงินไหม มีอยู่2ประเภทก็คือเงินอะไรเนี่ย เงินแบงค์ เงินแบงค์ภาษาไทยว่าอะไร ธนบัตร บาทนั่นคือสกุลของเงินเข้าใจไหม อย่างคนไทยเราสกุลเงินก็คือบาทเช่นอันนี้กี่บาท
20 บาท
20 บาท ไหน อันนี้กี่บาท1 บาทอันนี้คือสกุลเงินแต่ถ้าชนิดของเงินก็คือมีเงิน แบงค์มันเป็นภาษาอังกฤษเนาะแบงค์เนาะแต่คนไทยเรียกว่าธนบัตรกับเงิน เหรียญ เหรียญภาษาอังกฤษว่าอะไร coin ใช่ไหม นั้นมีเงินธนบัตรกับเงินเหรียญ นะฮะเงินเหรียญทำจากอะไร เฮ็ดจากอย่างนี้ ทำจากอะไรครับ โลหะ เขาไม่ทำจากเหล็กเนาะงั้นโลหะก็คืออาจจะวัสดุหลายๆอย่างรวมกันเนาะที่เป็นโลหะเหล็กก็ถือว่าเป็นโลหะเหมือนกันนั่นแหละแต่ว่าเงินไม่ได้เอาเหล็กทำเนาะไม่งั้นถ้าเหล็กทำมันก็ขึ้น ที่สนิมใช่ไหมใช้งานไม่ได้นานเนาะอ่ะไปดูเงินประเภทแรกก็คือเงินอะไรเนี่ยเงินเหรียญ เงินเหรียญนะครับไปดูเงินเหรียญเนาะ เขาว่าเงินเหรียญทำจากอะไร ทำจากโลหะ ใครเป็นคนผลิต กรมธนารักษ์กระทรวงการคลังเนาะนั้นเงินเหรียญที่เราใช้เราจะสังเกตว่ามีเหรียญอะไรบ้างเนี่ย เหรียญ10เหรียญ5เหรียญ2บาทเหรียญ1บาทเหรียญ50สตางค์แล้วก็เหรียญ25สตางค์ที่เราเห็นในระบบการใช้เนาะแต่มันมีมากกว่านี้อยู่ แต่อยู่ในระบบธนาคารซึ่งเราอาจจะไม่เคยเห็นนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันในโอกาสถัดไปเนาะนั้นเงินประเภทแรกที่เราควรจะรู้จักก็คือเงินเหรียญ เงินเหรียญผลิตจากอะไรนะ
โลหะ
โลหะผลิตที่ไหน โรงงานเหรียญกระสาบใช่ไหมนี่เหรียญเนี่ยเรียกว่าเหรียญกระสาบเงินเหรียญเนี่ย ผลิตโดยกรมธนารักษ์กระทรวงการคลัง เนาะ นั้นเหรียญเราเรียกว่าเหรียญอะไรนะนี่เหรียญกระสาบไหนลองพูดซิเหรียญกระสาบ
เหรียญกษา
ดังนั้นเขาผลิตที่โรง ผลิตเหรียญกระสาบผลิตโดยกรมธนารักษ์กระทรวงการคลังอันนี้คือเงินเหรียญนะเงินเหรียญกับเงินแบงค์เนี่ยผลิตกันคนละที่ นี่เรารู้เงินเหรียญแล้ว แล้วเงินแบงค์รู้ไหมว่าเขาผลิตที่ไหน ไม่รู้เลย
ธนาคาร
ผลิตที่ไหน
ธนาคาร
ธนาคารไหนคะ ผลิตที่ธนาคารไหน ผลิตที่ธนาคารแห่งประเทศไทยหรือแบงก์ชาตินั่นเองเนาะอ่ะไปดูซิ เงินแบงค์ทำจากอะไร อ่ะ เงินแบงค์หรือเงินธนบัตรผลิตจากกระดาษแต่เป็นกระดาษชนิดพิเศษไหนดูซิยืมหน่อย ชนิดพิเศษเห็นไหม มันก็จะมีความคงทนไม่ใช่พลาสติกนะมันเป็นกระดาษแต่ว่ามันเป็นกระดาษชนิดพิเศษ ชนิดพิเศษ ก็จะเคลือบนั้นเคลือบนี้เนาะเพื่อให้มันมีความอะไรแข็งแรงทนทานเพราะว่าอย่าลืมว่าเวลาไปใช้จ่ายไปจับไปอะไรเหงื่อออกเปื้อนน้ำเปื้อนอะไรอาจจะเกิดความเสียหายได้ถ้าเอากระดาษธรรมดาขาดไหมขาดเพราะฉะนั้นเวลาผลิตเงินจึงเอากระดาษชนิดพิเศษในการผลิตเนาะดังนั้นเงินธนบัตรหรือเงินแบงก์เนี่ยเราผลิตที่ธนาคารแห่งประเทศไทย หรือแบงก์ชาติซึ่งเป็นธนาคารกลางของประเทศไทยเนาะ ก็ใช้ในการ แลกเปลี่ยนสินค้าเหมือนกันอันนี้จะไปดูที่ธนบัตรมีแบงก์อะไรบ้าง มีค่ามากที่สุดแบงค์อะไร แบงค์ 1,000 บาทรองลงมา500 บาท รองลงมา
100
แล้วก็50 บาทแล้วก็20 บาทดังนั้น มีอยู่กี่ชนิดเนี่ย 5แต่ว่า แต่ก่อนมีหลายอยู่เนาะ แบงค์10ก็มีเคยเห็นไหมแบงค์10 บาท เกิดไม่ทัน <laughs> ใช่ไหมแต่มีอยู่เนาะแบงค์10 บาทจะเป็นสีน้ำตาลแต่ว่าปัจจุบันนี้เราเป็นไงเลิกใช้แล้วเรามาใช้อะไรเหรียญ นะฮะอ่ะ เดี๋ยวสรุปอีกครั้งหนึ่งเงินธนบัตรหรือเงินแบงค์นี่ผลิตที่ไหนนะ ผลิตที่ไหนครับ นี่ ธนาคารแห่งประเทศไทยส่วนเงินเหรียญเราผลิตที่กรมธนารักษ์ และเงินสองชนิดเนี่ยผลิตคนละที่กันนะ แยกให้ออกนะครับโอเคเนาะทีนี้จะไปพูดถึงเรื่องของสกุลเงินเนาะนั้นประเทศไทยไม่ได้ใช้เงินประเทศเดียวเนาะประเทศอื่นก็ใช้ อย่างสกุลเงินที่นักเรียนรู้จักสกุลเงินอะไรบ้างเธอรู้จักสกุลเงินอะไรบ้าง บาทเป็นของประเทศ อะไรอีกรู้จักอะไรอีก ดอลลาร์บรูไนของประเทศ ถ้าดอลลาร์เฉยๆอ่ะ ของสหรัฐถ้าอังกฤษอ่ะสกุลเงินอะไรอังกฤษปอนด์ ญี่ปุ่น เยน เนาะไม่ร้อนเลยเยน อะไรอีก จีน หยวน อะไรอีกที่เรารู้จักพม่า พม่าสกุลเงินอะไร จาดเก่งมากอะไรอีก เขมรนี่ใกล้ๆเรากัมพูชา เรียวโอ้ สุดยอดเลยเนาะแสดงว่าเราก็พอมีความรู้ในเรื่องของอะไรสกุลเงินอยู่บ้างเนาะ นะครับโอเคเนาะ นั่นแหละ หนึ่งครั้งสองครั้งสองครั้ง อ่ะทีนี้เราจะมาสรุปในเรื่องของอะไรเงิน นะครับรู้จักเงินหรือยัง เงินคืออะไร เงินคือสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนใช่ไหมฮะที่สังคมเป็นยังไงด้วย ยอมรับนั้นชนิดของเงินมีกี่ประเภท สองประเภทหนึ่ง เงินธนบัตรเนาะต้องพูดภาษาไทย นะ เงินธน บัตรกับ เงินเหรียญหรือเราเรียกอีกอย่างนึงก็คือเหรียญกษาปณ์ ทีนี้ไปดู จากที่เราเรียน ดังนั้นเงินสองชนิดนี้ผลิต ที่เดียวกันไหม ไม่คนละที่เงินเหรียญผลิตที่ไหน โรงงาน อะไรโรงงานผลิตเหรียญกษาปณ์ผลิตโดยกรมธนารักษ์กระทรวง กระทรวงการคลังแล้วเงินธนบัตรล่ะผลิตที่ไหน
ธนาคารแห่งประเทศไท
ธนาคารแห่งประเทศไทยนั้นชนิดธนบัตร
ย
จำนวนชนิดไหนที่มี ค่ามากที่สุด แบงค์ 1,000 บาทใช่ไหมธนบัตรชนิด 1,000 บาท มีค่าน้อยที่สุด
20
แบงค์20 บาทธนบัตรชนิด20 บาทแบงค์สีอะไร20
สีเขียว
สีเขียวแล้วเหรียญล่ะเหรียญชนิดไหนมากที่สุดราคามากที่สุดเหรียญ10แล้วน้อยที่สุด
เหรียญห้า
25 สตางค์25 สตางค์เนาะน้อยสุดเนาะ ฉะนั้นถ้าจะ ซื้อของ1 บาทจะต้องใช้เหรียญ25 สตางค์กี่เหรียญ4 เหรียญ เพราะว่า25 สตางค์4 เหรียญมันจะได้100 สตางค์100 สตางค์ก็เท่ากับ1 บาทนี่เห็นไหม คณิตศาสตร์ก็ต้องได้ ต้องเร็วเนาะ นั้นสรุป เงินก็คือสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนสินค้าเราเงินสำหรับประเทศไทยของเรามีอยู่2ชนิดก็คือเงินธนบัตรกับเงินเหรียญเงินเหรียญผลิตที่โรงงานเหรียญกษาปณ์กระทรวงการคลังเนาะผลิตโดยกรมธนารักษ์ส่วนเงินธนบัตรผลิตโดยธนาคารแห่งประเทศไทยโอเคดังนั้นวันนี้เรามีความรู้ในเรื่องของเงิน นะซึ่งเป็นสิ่งที่มีความสำคัญต่อการดำรงชีวิตนั้นใช้เงินก็ต้องใช้ให้เกิดคุณค่าเกิดประโยชน์เนาะเพราะว่าเงินหายากใช่ไหมฮะ สำหรับวันนี้เราจบเรื่องเงินไว้เท่านี้เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าว่าเราจะพูดถึงเรื่องอะไรหัวหน้า
ขอบคุณครับคุณครู
อืม